โลกสดใสเพลินตาเพลินใจ โลกของเด็กปฐมวัย สำรวจสร้างสรรค์สนุกสุขสันต์เรียนรู้ไปด้วยกัน ป.ปลาตากลม
เด็กๆเดินเลยนะครับ เดินดีๆนะครับ เด็กๆนะครับ เดินเป็นแถวนะครับอย่าแตกแถว
อากาศดีจัง วันนี้คุณครูจะพาเด็กๆไปไหนนะ
วันนี้อากาศดีจังเลย คุณครูว่าเราไปสำรวจธรรมชาติรอบๆโรงเรียนกันดีไหมครับ เด็กๆ ดีงั้นเราไปกันเลยเด็กๆตามมาเลยนะครับ
ป.ปลาขอตามไปด้วยนะเด็กๆ
ปิด ปีปิด ปิดปีปิดเดินชิดชิดเดินตามคุณครู ปิดปีปิด ปิดปีปิด เดินชิดชิดเดินตามคุณครู
เอ๊ะมีดอกอะไรนะ
คุณครูขานี่ต้นอะไรคะ
นี่คือดอกต้อยติ่งไงล่ะครับ ดอกต้อยติ่งเนี่ยจะชอบขึ้นตามพื้นดิน ดอกต้อยติ่งมีลักษณะพิเศษอย่างหนึ่งเด็กๆรู้ไหมครับ
ไม่รู้ค่ะ
ดอกต้อยติ่งเนี่ย จะมีฝักสีน้ำตาลด้วยล่ะ เด็กๆดูซิว่าต้นนี้มีฝักสีน้ำตาลไหมครับ
ไม่เห็นค่ะ
เราไปหาฝักสีน้ำตาลจากต้นต้อยติ่งกันดีกว่า เพราะว่าฝักสีน้ำตาลมีอะไรพิเศษพิเศษให้หนูได้เล่นด้วยเอาไปกันเลย
อยู่ตรงไหนบ้างนะ
นี่ไงครับ ฝักสีน้ำตาลเห็นไหมครับ ฝักสีน้ำตาลนะครับเนี่ยเป็นเมล็ดที่แก่แล้วนะครับ พร้อมที่จะเอาไปทำการขยายพันธุ์นะครับ แล้วก็ที่คุณครูบอกว่าอาจจะเอาไปเล่นลักษณะพิเศษได้ด้วย ก็คือการเล่นประทัดจากฝักต้อยติ่งนะครับ
มีดอกสีม่วงฝักสีดำน้ำตาล
นี่ไงฝักต้อยติ่ง
ต้นของมันไม่ค่อยสูงเท่าไร
เอ้าเด็ดเด็ดเด็ด นี่ต้อยติ่งของหนู
งั้นไปเล่นกับฝักต้อยติ่งกันเถอะ
เพื่อนๆเตรียมน้ำมาแล้วเรามาเล่นประทัดกันดีไหมครับเด็กๆ
ประทัดคืออะไรล่ะคะคุณครู
อ๋อประทัดจะมีเสียงดังๆนะคะ แล้วก็ประทัดเนี่ยเขาจะไว้ใช้จุดในงานพิเศษต่างๆ ฝักไต้ติ่งจะเป็นประทัดได้ก็ต่อเมื่อโดนน้ำนะครับ วิธีการเล่นง่ายๆนะครับ ก็คือเอาฝักต้อยติ่งนะครับ ลงไปที่น้ำนะครับ
น่าตื่นเต้นจัง ฝักต้อยติ่งแตกเป็นประทัดได้จริงๆด้วย สนุกกันใหญ่ละทีนี้ โยนลงน้ำจ้องมองตามไป
อุ้ย อุ้ย เด็กๆระวังนะครับ
เราเพียงอึดใจมีเสียงดังเปาะแปะ
ฝักต้อยติ่งเป็นประทัดได้ใช่ไหมครับ
ใช่
สนุกไหมเอ่ย
สนุกค่ะ
นะครับ ต้นต้อยติ่งสามารถขยายพันธุ์โดยการดีดเมล็ด ต้นไม้ก็ฉลาดเหมือนกันนะ แล้วคนล่ะ เด็กๆคิดว่าสามารถขยายพันธุ์โดยการดีดเมล็ดได้หรือเปล่าเอ่ย
ไม่ได้ค่ะเพราะต้นต้อยติ่งเก่งกว่าโดนน้ำและแตกเป็นประทัด
ต้นต้อยติ่งเป็นของเล่นของเด็กไทยมานาน เพราะมีลักษณะเฉพาะต้น มีฝักที่ดีดเมล็ดได้ ยังมีต้นไม้อื่นๆอีกที่มีการแพร่พันธุ์โดยมีเมล็ดอยู่ในฝัก เช่น ต้นโมก ต้นหางนกยูงฝรั่ง ต้นสำโรง ต้นคูนเป็นต้น เล่นกับฝักต้อยติ่งก็สนุกได้ ง่ายนิดเดียว
ป.ปลาตากลม